ผมก็เลยถามว่าหลวงพี่ค้อนอยู่ไหน
ได้
อย่าเพิ่งเลย
ไม่ได้
<laughs>
ตั้งแต่ตัวที่หนึ่งถึงตัวสุดท้าย ท่านนะครับจะไม่มีท่านผู้ใดมี ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์หรือข้าราชการนะครับ ตลอด
เข้าไปได้เข้าไปได้
และสมาคม ขอประทานอนุญาตกราบอาราธนาพระเถระ และเรียนเชิญข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ก็มาได้ถ่ายรูปอะไร น้องถ่ายแล้วนี่ นี่ตากกันเนี่ยถ่ายมาแล้ว ถ่ายแล้ว เลื่อน เลื่อนไปทั้งหมดละ11 12เลื่อนอะไรจำไม่ได้ อ๋อเที่ยวใหญ่พี่แมวเนี่ย สอบ แต่เป็นข้าราชการ กระทรวงสาธารณสุข บอกจิ๋วว่าอยู่ไหน เอามาแล้วมาแล้ว เลื่อนอ่ะ
ลายเซ็นไม่ใช่แต่กิน
ขอโชว์หน้าโชว์หน้าหน่อย เย้
ถ่ายเลยถ่ายเลย ถ่ายเลย หล่อๆตัว เขาจะได้รู้ว่าลูกศิษย์รูปหล่อ
ดูท่ามันโพสขาดิกล้องนี้นะคะ1 2
อยู่ข้างหลังมาถือ
ฮะ ถืออะไรนะ
ลองอีกจานหนึ่ง
มาลายกรไม่มีเหรอ มาลายกรอ่ะ มาลายกรอ่ะ อยู่ไหน
มันไม่เคยมีรูปผมเลย พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ไม่เห็นเป็นหน้าตัวเอง
ข้างหลังไม่อยู่ข้างหลังไม่อยู่
เอา ด้วยหรอกค่ะ
เรียบร้อย
เอาใช่ไหม พระเวสสุวรรณคุณเกิดคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์คุณพระพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาล สัพพะสิทธิภาวันตุเต ขอให้สัพพะจงประสิทธิ์ แด่พระครู พิสิทธิ์ปัญญวุฒิและเหล่าลูกศิษย์ทั้งหลาย อย่าช้าให้สำเร็จสมดังข้าพร่ำขอให้เจ้านี้เทินลาปัจจุบัน ครูเวทครูยันครูวาดครูยาคุณตำรับคุณตำรา ครูเวทมนต์มนต์คาถาคุณพระคุณพศและกรกา